การอัปเกรดคอมพิวเตอร์เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้การทำงานคอมพิวเตอร์ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ จากคลิปนะครับ ทำการอัปเกรดฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมที่มากับเครื่องจะเป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่า ที่เป็นแบบจานแม่เหล็กหมุนนะครับดังนั้นการเข้าถึงข้อมูลมันจะช้านะครับ ตัวใหม่ที่ทำการอัปเกรดนี้นะครับจะเป็นฮาร์ดดิสก์แบบ SSD นะครับ ตัวนี้ก็คือถาด CD-ROM อันเดิมที่ถอดออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ นะครับเอาตัวฮาร์ดดิสก์ SSD นะครับ จากภาพตัวนี้จะเป็นถาดที่แปลงจาก DVD นะครับเป็น SSD นะครับ ตัวนี้คือประกอบเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ยัดเข้าไปในตัวเครื่องด้านข้าง แล้วก็ทำการประกอบขันน็อตกลับคืนนะครับ แล้วก็ทำการ แบ่ง partition นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง Windows นะครับ โดย จะทำการติดตั้งลงที่ไดรฟ์ C ไดรฟ์เดียวนะครับ ตัวฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่เราจะแบ่ง แค่ไดรฟ์ C เพื่อทำการติดตั้ง Windows อย่างเดียวนะครับ ใช้ในการบูตการรันโปรแกรมต่างๆนะครับ การอ่านการเขียนข้อมูลนี้ก็จะเร็วกว่า ฮาร์ดดิสก์ที่มากับเครื่องนี้ถึง 6 เท่าเลยนะครับ